สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross เซนล็อก Purify Premium ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ แปรงสีฟันซิสเทม มาสไปรัลซีรีส์ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้คุณรถเมย์จะพาไปล้วงลึกกับชีวิตหนึ่งวันของนางเอกสาวสุด strong พร้อมชมการทำงานที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ กับช่วงคุยติดโบ
สวัสดีค่ะ และนี่คือช่วงคุยติดโบ เจอกับรถเมย์แน่นอนนะคะ กับภารกิจติดโบของเรา ซึ่งเราก็จะไปหาบุคคลเจ๋งๆ มีเรื่องราวเท่ๆและดีๆ มาแบบว่าให้เราได้สัมภาษณ์พูดคุยกัน แล้วเราก็จะไปติดโบให้กับเขา ดังนั้นวันนี้คนที่เราจะมาเป็นใครอยู่ที่ช่องสามมาลีนนท์นี่แหละค่ะ ภารกิจมา นี่เลยซิสเทมมาส่งภารกิจมาบอกว่าให้ติดโบให้กับนางเอกสาวอารมณ์ดี สุด strong ด้วยจ้ะ เขาจะเป็นใครนางเอกคนที่ว่านี้เราจะรู้จักเขาหรือเปล่า ไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ ชั้น ยี่สิบสาม อาคารมารีนนท์เขาให้เรามาที่นี่ค่ะเทโรเรดิโอ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า strong มาก ที่สำคัญก็คือเสียงหวาน เขาน่าจะอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาเป็นดีเจด้วยนะจ๊ะดีเจเสียงใสมานี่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 คุณไม่ต้องมายืนแอบที่นี่สวัสดีค่ะคุณบูม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เราบุกมาบ้านหลังที่สองของคุณเลยทีเดียว เพราะปกติเนี่ยบ้านคุณอยู่อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเวลาคุณทำงาน ส่วนใหญ่ชีวิตคุณจะอยู่ที่นี่แหละ
จริงๆอะอยู่ที่นี่มานานกว่าบ้านหลังปัจจุบันที่ซื้ออีกอะ
เอาเหรอ
เพราะว่าอยู่มาก่อนซื้อบ้านอีกอะจริงๆ คืออยู่มานานมากที่นี่
ดังนั้นวันนี้ให้คุณพาทัวร์สักนิดหนึ่งไปดูห้องทำงานเขากันดีกว่า
ลองมาเป็นดีเจกันดีกว่า
เออใช่ใช่พี่อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงวันหลังพี่มาทำอาชีพนี้เพิ่มได้ไหม
ไม่ได้อย่ามาแย่งไม่ได้อย่ามาแย่ง
ได้ไหม
เชิญค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะเข้ามานะคะที่ ฮิส เก้าห้าห้า ห้องที่บูมจัดประจำก็จะเป็นห้องนี้เลย
นี่คือห้องจัดรายการหมดเลย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนออฟฟิศ คือเขาจะแบ่งโซนเนี้ยก็คือจะเป็นโซนแบบว่าห้องห้องจัด เพราะว่าก็จะมีพวกเครื่องมือต่างๆ ส่วนโซนทางด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นโซนออฟฟิศ ก็ห้องเจ้านาย ห้อง พี ดี แล้วก็ห้องแบบเอ่อเซลล์ เอ อ
อยู่ทางนั้นหมดเลย
ีพนักงานครีเอทีฟ เอช อาร์ อะไรเงี้ย ก็จะอยู่โซนนั้นแต่สมัยก่อนก็คือคนก็คือจะจะแน่นมากๆ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็มี work from home กันบ้าง
อ่าฮะจัดมากี่ปีแล้วเป็นดีเจอ่ะ
แปดปีอะไรประมาณเนี้ย แต่บูมว่าน่าจะเกินหกนะน่าจะแปด
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือคุณเกิดมาจากการเป็นดีเจก่อนถูกปะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆ เริ่มต้นการเข้าวงการของบูมก็คือเหมือนทุกคนแหละ แคสโฆษณา แล้วก็ได้ไปถ่ายรายการท่องเที่ยว แล้วก็เขาเห็นศักยภาพในการท่องเที่ยวของเรา เขาก็เลยพาเรามาจัดวิทยุ แต่บูมมาจัดคลื่นอื่นมาก่อน การเป็นดีเจเราจะคิดเสมอว่าเหมือนเรากำลังเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง ก็คือก็คือคนที่
อื ม ฟังอยู่เป็นเพื่อน
ฟังอยู่เป็นเพื่อนเรา เหมือนเราอยากเล่าเรื่อง อะไรอะไรอย่างเงี้ยคุยหรือบางครั้งเราก็มี reaction ในการตอบของเขาก็คือเราจะมี live chat ให้เขาแชทตอบเราหรือว่าโทรอะไรประมาณนั้น
ห้องนี้คือแพทริกอยู่
ใช่
เปิดเข้าไปได้ไหมเราห้ามเสียงดังปะ
เปิดได้ ห้ามเสียงดังถ้า
เพราะเผื่อเขาเปิดเปิดไมค์อยู่
ถ้าเขาเปิดไมค์ก็คือเราจะพูดไม่ได้เราก็คือจะออกอากาศแล้วทุกคนได้ยินเราอยู่
โอเคโอเค
เพราะว่าไมค์ที่นี่ดีมากแค่ทำแบบ
กิ้งเดียวเขาได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
กิ๊กเดียวอะ เจ้านายได้ยินเจ้านายได้ยินอันนี้ก็จะเป็นห้องจัดจริง
โอเคเดี๋ยวถ้าหนูจะเข้าแล้วหนูรีบบอกพี่นะพี่จะต้องรีบวิ่งออกไปส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เอ่อคุยมากกว่าเปิดเพลงหรือเปิดเพลงมากกว่าคุย
ใช่ เปิดเพลงมากกว่าคุย
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่คือถ้าจัดคนเดียวบูก็จะนั่งตรงที่แพทริกเนี่ยแหละเขาก็จะมีคอมให้ซึ่งคอมอ่ะเคยสะอาดนะแต่พอเราตรวจโรคบ่อยๆอ่ะ
เออแล้วยังไง เราก็แปะมันที่บ้าน
คอมเราก็จะแบบ
ว่าจะเคลียร์อยู่นะ
แฟนซีไปเลย
เออ
ใช่แล้วก็จะมีหน้าจอแต่หน้าจอก็จะมีหน้าจอไมค์หน้าจอแบบ jingle ต่างๆหน้าจอเอฟเฟกต์แล้วก็หน้าจอเพลง
เออโอเคดีมาก
ใช่
โอ้นี่ไหนๆมาแล้วเปิดที่ห้องนี้คงไม่ได้เพราะว่าเขากำลังจัดรายการวิทยุกันอยู่อยากลองบ้างเอ้ย
หนูมีห้องซ้อมหนูมีห้องซ้อมเดี๋ยวหนูพาไปห้องซ้อมห้องซ้อมจะเหมือนเหมือนลงสังเวียนจริงเลย
ขอลองเลยได้ปะ ขอลองซ้อมหน่อย เออเลิศ
มาค่ะนี่ค่ะ
ห้องซ้อมเหรอเนี่ย
เชิญค่ะห้องซ้อม
ทำไมห้องซ้อมมันดูแบบ
ห้องซ้อมก็คือเหมือนจริง
มันดูแบบมันดูแบบใช้ทุกอย่างได้จริงของจริงเลยเหรอ
ใช้ได้จริงหมดของจริงหมด
ว้าวก่อนที่จะก่อนที่จะมาเป็นดีเจได้คุณซ้อมขนาดไหนกว่าจะได้เอ่อลงไปห้องแบบเมื่อกี้ข้างนอก
ต้องมาซ้อมทำ demo บูมทำอยู่นานนะหลายเดือนเลยอะแล้วก็กว่าจะได้มาทำเป็นดีเจหลักในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยบูมอะก็ไปเป็นดีเจเสาร์อาทิตย์หกโมงเช้าหกโมงเช้า
โอ้โหแม่เจ้า
คือหนูไม่มีโอกาสได้ท่องราตรีอะกับเพื่อนๆอะคือวันศุกร์เลยมันคือเราไม่ไหวอะจริงๆแล้วคืออ่าเราได้ไปทำตรงนั้นนะก่อนก่อนก่อนที่เราจะแบบได้มาบรรจุเป็นปีอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ต้องตื่น โหทำ demo กันเป็นปีเลยเหรอฝึกกันเป็นปีเลยเหรอเป็นปีเลยเหรอ
เจ้านายลืม เจ้านายลืม
โอ้
ลืมจริงๆลืมจริงๆ
ลืมคุณไปเลยอะนะ
แต่คือเราก็มานะคือเหมือนเราเราเห็นเราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำงานแล้วเราก็มาทำงานเสาร์อาทิตย์ก่อนแล้วก็ค่อยแบบว่าเหมือนแบบเขาเห็นว่าเราแบบมั่นคงมากพอที่เราจะแบบพูดออกอากาศได้อย่างแบบเพราะว่าคนฟังจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลา
คนไปทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่าเขาต้องมั่นคงมากไงมันต้องแบบไม่ใช่ว่าเราพูดอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเวลาเราตกใจทีอย่างเงี้ยปุ่มแต่ละปุ่มมันมีความหมายหมดเลย
เอฟเฟกต์เสียงไม่เหมือนกันอืม
ถ้าผิดปุ่มนึงก็คือออกอากาศไปแล้ว
เออเคยมีไหมเคยเคยมีไหมเงี้ย
มีมีคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วลืมปิดไมค์แล้วก็แบบ
โอ้ยคุณผู้ฟังฟังกันเพลินเลย
คน คุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาขำดังจางขำดังจางอะไรเงี้ยอุ๊ย เราก็ปิดอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นอยู่ในห้องจัดก็ต้องมีสติเพราะเดี๋ยวคนฟังจะรู้ว่าเราเมาอะไร
อ่าโอเค นี่ไงนี่ไงเป็นดีเจแบบนี้เคยเจออะไรแปลกๆไหม
ใช่ ก็มีแบบพวกแบบขอซื้อของใช้ส่วนตัวของหนู ที่หนูใช้แล้วหรือว่าจะเป็นเส้นผมของหนูเนี่ยเส้นละหมื่นเลยนะเส้นละหมื่นเลยนะ
เส้นผม
อืมเขาขอซื้อเส้นผม
เอ
เส้นขนอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีดำ
อ บ้าบอจริงเหรอ
จริงมีมันก็มี แบบ direct ข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่เราก็ไม่ไม่ขายต่อเพราะมันเป็น rare item เพราะมันเป็น rare item
rare item บล็อกไหมบล็อกไหมบล็อก
ก็ไม่ได้บอกหรอกเราไม่ได้ให้ความสนใจ
เออปล่อยปล่อยผ่าน
เพราะว่าก็ ใช่ก็ปล่อยผ่านไปแต่ถ้าเราร้อนเงินก็ไม่แน่นะ
เพราะรวมๆแล้วได้เป็นแสน
แสนสี่
บ้าบอแล้วคนเขาบอกว่าคุณแบบอยู่ในวงการมาเป็นสิบปีแต่ไม่ดัง
คือเอาจริงๆนะไม่เคยคิดว่าอยากดังเลยด้วยเราไม่เคยคาดหวังอะว่าเราต้องดังหรือว่าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไม่รู้สึกกับตรงนี้
เออมันก็จะ happy กับสิ่งที่ตัวเองทำเพราะว่ามันหาเงินมีเงินใช้อยู่แล้วแต่นี่คุณเปี้ยงป้างมากจากบูมอังกอร์คำนี้เปลี่ยนชีวิตเลยอะ
ใช่ ก็เปลี่ยนนะคะก็เปลี่ยนทำให้คนแบบรู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนกับไม่ว่าการจะเอ่อทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นใบเบิกทางในการทำอะไรหลายๆอย่างนะเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณอังกอร์ที่แบบเปลี่ยนชีวิตบูมเลยอะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติแล้วว่าเออต้องดังเนาะมันถึงมีงานต้องดังเนาะมันถึงมีงาน
มันมีงานอยู่แล้วแต่มันจะได้ทำงานที่มันต่างออกไปจากเดิมที่เราเคยมีป่ะ
ใช่ใช่คือสมัยก่อนขอพรพระอืมขอให้ลูกแบบมีงานทุกวันนะขอให้ลูกมีแบบเออมีงานมีเงินนะไม่เคยขอให้ดังเลย
ใช่ไหม เออทุกวันนี้อ่ะ
หืมขอให้ดังบ้างเถอะจะได้มีงานมีเงินขอให้ดังบ้างเถอะจะได้มีงานมีเงิน
วันหลังบอกขอให้มีงานแต่ได้เงินดีๆด้วยอย่างนี้เออเราขอต่อเอาเอาเอา
เออเออ เออ
อันนี้เรียกว่าเมาส์พอหอมปากหอมคอใช้คำว่าเมาส์พอหอมปากหอมคอมาดูบ้านหลังที่สองคุณไปแล้วเอ่อคอแห้งเลย
ค่ะ หิวน้ำเหรอ
ครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกช่วงหน้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ อืม ค่ะ
ช่วงหน้าพูดคุยเรื่องราวมรสุมของบูมสุภาพรกว่าจะเป็นวันนี้เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง
เป็นหนี้กว่าเจ็ดสิบล้าน
หนี้หลักๆของบูมเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจของที่บ้าน